สุดพิเศษเจ้าพ่อวาไรตี้ร่วมเป็นพิธีกรงานแต่ง อีซึงกิขีดกลางอีดาอิน นี่งานช้างชัดๆ ดูเหมือนว่างานแต่งงานของอีซึงกิและอีดาอินที่จะมีขึ้นในเดือนเมษายนนี้ จะอัดแน่นไปด้วยเหล่าคนดังคนบันเทิงมากหน้าหลายตา ตามรายงานของสื่อเกาหลีเมื่อวันที่ 23 เดือนกุมภาพันธ์ยูแจซอกจะรับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานแต่งงานที่กำลังจะมาถึงของอีซึงกิและอีดาอิน ที่จะมีขึ้นในวันที่ 7 เดือนเมษายนยูแจซอกและอีซึงกิเคยทำงานในรายการวาไรตี้มากมายในอดีตและเป็นที่รู้จักจากฝีมือของพวกเขา ทักษะวาไรตี้ และงานนี้ยังได้นักร้อง อีจุกลีจ็อบมาเป็นร่วมร้องเพลงแสดงความยินดี ในบทเพลงยอดฮิตอย่าง It's Fortunate ซึ่งเป็นเพลงแสดงความยินดีที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในงานแต่งงานในเกาหลีใต้ ในขณะเดียวกัน อีซึงกิ และอีดาอิน จะจัดพิธีแต่งงานแบบส่วนตัวที่ Grand Intercontinental Seoul ขีดกลาง Palace ในกังนุม กรุงโซลในวันที่ 7 เดือนเมษายนขอแสดงความยินดีกับว่าที่บ่าวสาวด้วยนะคะ